เขาว่าดี
กดไลค์ขอให้เป็นเศรษฐีกดแชร์อีกทีขอให้ถูกรางวัลที่1นะคะเขาว่าดีกับป้าชีกลับมาแล้วนะคะกลับมาพร้อมเคล็ดลับเสริมดวงเช่นเคยค่ะวันนี้นะคะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวันหวยออกนั่นเองวันหวยออกเนี่ยเขาบอกว่าห้ามเหวี่ยงห้ามวีนห้ามอารมณ์เสียนะคะทำไมเราต้องห้ามเหวี่ยงห้ามวีนห้ามอารมณ์เสียห้ามพูดจาไม่ดีไปดูกันเลยค่ะ ในวันที่มีการออกสลากกินแบ่งนะคะเป็นวันดีๆที่อาจจะเกิดเศรษฐีคนใหม่ซึ่งเศรษฐีคนนั้นอาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะตั้งแต่เช้าเลยเนี่ยที่วันหวยออกเนี่ยให้ท่องจำไว้ขึ้นใจเลยว่าต้องรักษาระดับแล้วก็ปรับอารมณ์ให้สดใสเบิกบานอารมณ์ดีอยู่สม่ำเสมอนะคะซึ่งเป็นการเปิดทางให้โชคลาภเข้ามาในขั้นตอนแรกนั่นเองนะคะหากใครมาทำอะไรให้อารมณ์ไม่ดีหรือหงุดหงิดนะคะหรือมีเรื่องขุ่นข้องหมองใจต่างๆเนี่ยให้เก็บอารมณ์นั้นเอาไว้ก่อนนะคะอย่าอารมณ์เสียอย่าเหวี่ยงอย่าวีนกับคนอื่นเด็ดขาดเลยนะคะในวันหวยออกสำคัญมากๆคือห้ามเผลอพูดคำหยาบคายหรือห้ามด่าคนอื่นด้วยคำหยาบคายและห้ามคิดร้ายกับคนอื่นในวันหวยออกเด็ดขาดนะคะอาจจะทำให้เราไม่ถูกหวยหรือไม่มีโชคเป็นในวันนั้นเลยก็ได้นะคะทีนี้การรักษาอารมณ์ให้ดีในวันหวยออกเนี่ยมันดียังไงคือซึ่งก็ดีอยู่แล้วแน่นอนอยู่แล้วก็คือการที่ทำให้จิตใจเราเบิกบานตลอดเวลาก็เป็นการสร้างเสน่ห์ให้เรานั่นเองนะคะทำให้เราเป็นคนดูดีน่าคบหาน่าคุยด้วยนะคะและอย่างหนึ่งก็คือถ้าหากเราอารมณ์ไม่ดีเหวี่ยงวีนหรือพูดจาไม่ดีเนี่ยอาจจะทำให้เทวดาต่างๆนะคะไม่อวยพรทำให้เราไม่ถูกหวยในวันนั้นไปเลยก็ได้นะคะรู้อย่างนี้แล้ววันหวยออกครั้งต่อไปทำอารมณ์ให้ดีๆอย่าเหวี่ยงอย่าวีนอย่าพูดคำหยาบนะคะขอบคุณข้อมูลดีๆจากดวงดีด้วยนะคะแล้วก็ครั้งหน้าเขาว่าดีกับป้าชิจะนำอะไรมาฝากอีกอย่าลืมติดตามกันนะคะสวัสดีค่ะ